วัดสวนส้ม หลวงปู่สุทัศน์พระสมุเนาะหลวงปู่พระสมุสุทัศน์ ซึ่งถือว่าเป็นผู้มีอายุพรรษาการสูงสุด ในคณะพระสงฆ์เรา ก็กำลัง รับกราบคารวะและก็สนทนากับพระคุณหลวงตา พระครูภาวนากิจจาภรณ์ เมื่อ เสร็จการสนทนาแล้วจะได้เข้าสู่กิจกรรม บุญพิธีประเพณี ของไทยบุญ ถวายน้ำสงฆ์ ถวายน้ำอาบน้ำสงฆ์แด่ พระพุทธรูป เป็นตัวแทนพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตลอดทั้งพระสงฆ์ครูบาอาจารย์เจ้าพระมหาเถราจารย์
พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ
พระเถราจารย์
กราบคารวะนะครับ
พระอนุเถราจารย์ตลอดทั้ง
หลวงพ่อสุทัศน์นะครับหรือพระมหาเถระนะครับลูกศิษย์ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อใหญ่วัดพิโสภารามนะครับ
พระมัชฌิมนวกะแล้วก็ผู้ปฏิบัติธรรมไปโดยลำดับ
อุปถัมภ์ค้ำชูวัดพิษมาตั้งแต่นู้นนะครับ นานแสนนานนู่นนะครับ เป็นพระมหาเถระผู้ใหญ่นะครับ มาร่วมปฏิบัติธรรมที่วัดใหม่สันติสุขแห่งนี้นะครับวันนี้ พระเดชพระคุณหลวงตานะครับพร้อมด้วยลูกศิษย์ลูกหานะครับ และพระอาจารย์พระครูสังฆรักษ์พวิทย์พัทโกนะครับจะได้ทำพิธีสรงน้ำ พระพุทธรูปนะครับ จากนั้นก็สรงน้ำพระมหาเถระนะครับเรียงไปตามลำดับนะครับครูบาอาจารย์จะนั่งเรียงกันตรงนี้นะครับส่วนญาติโยมนะครับนั่งอยู่ด้านนอกนี่นะครับนี่
ต่อไปกราบพระบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกันพระเจ้าพระสงฆ์ครูบาอาจารย์ญาติโยมพร้อมกันเลยนะจะทำกิจกรรมอื่นทุกอย่าง
หรือ รอเวลาก่อนนิดนึงนะครับ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมมา สัมพุทธัสสะ
นะโม
นะ โม
ตัสสะ
ตัสสะภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ
ตัสสะภะคะวะโต
ภะคะวะโต อะระหะ
อะระหะโต
สัมมา
สัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ วันทามิพุทธังสัพพเม
พระเม โต
โต
สังฆมัตมิภันเตวันทามิธัมมังสัพพังเม
โตสังฆมัตมิภันเตวันทามิสังฆัง
สัพพังเมโตสังฆมัตมิภันเตวันทามิ
อารา
เมปัตเสมายังโพธิรุก เจติยังสัพพังเมโทสัง
ฆมัตเมภันเต
วันทามิภันตาปิตุคารุปจ
ายาจริยคุณังสัพพังเมโตสังฆมัตมิภันเตวันทามิภันเตภะคะวะโลกนาทังอติ เมโตสังอนาคตังเมโตสังปัจจุปัน เมโตสังฆมัตเมภันเต สาธุ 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 อนุโมทามิ
พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ พร้อมด้วยคณะสงฆ์นะครับ โดยการนำของ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสุทัศน์นี่นะครับ ในนามลูกศิษย์ลูกหาชั้นผู้ใหญ่ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อใหญ่วัดพิโสภารามนะครับทำพิธีขอขมาลาโทษต่อพระรัตนตรัยนะครับ แล้วก็จะได้สรงน้ำนะครับ เด้อ